วันนี้เราจะมาเจาะลึกนิยายดราม่าที่ต้องบอกว่ารสจัดจ้านมากเรื่องหนึ่งครับ
ค่ะ
ชื่อเรื่องคือพันธะหัวใจมังกร
อืม แค่ชื่อก็น่าจะเดาทางได้แล้วนะคะ
ใช่ครับ จากนักเขียนที่ชื่อว่า ปวิรดา นะครับ อ่านว่าปวิรดา
ค่ะ คุณปวิรดา
คือจากข้อมูลที่ได้มาเนี่ยพล็อตเรื่องนี้เริ่มต้นได้แบบบีบคั้นหัวใจสุดๆเลย
เปิดเรื่องมาก็คือสถานการณ์ที่เรียกว่าหลังชนฝาเลยค่ะ เมื่อผู้หญิงคนหนึ่งชื่อรับขวัญต้องทิ้งทุกอย่างแล้วกลับไปเผชิญหน้ากับอดีต
อดีตที่เธอหนีมาตลอด ห้า ปีเต็ม
ใช่ค่ะ นั่นก็คือผู้ชายที่ชื่อมังกร แล้วเหตุผลเดียวที่เธอกล้ากลับมา ก็เพราะชีวิตของลูกชายตัวน้อยกำลังแขวนอยู่บนเส้นด้าย
แค่เริ่มต้นก็ดราม่าแล้ว แต่จุดที่น่าสนใจคือเอ่อฝ่ายพระเอกอย่างมังกรไม่ได้อ้าแขนรับเลย
ไม่เลยค่ะ
เขากลับมองว่านี่เป็นแผนของผู้หญิงที่หวังจะมาจับเขาด้วยเรื่องลูก
อืม
แถมยังยื่นข้อเสนอที่ทั้งโหดร้ายแล้วก็ชวนให้ตกตะลึงกลับไปอีกต่างหาก วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่า เบื้องหลังข้อเสนอสุดโต่งนี้ มันมีปมอะไรซ่อนอยู่
แล้วความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นจากเงื่อนไขแบบเนี้ยมันจะลงเอยในรูปแบบไหนกันแน่
ใช่เลย
เพราะจากโครงเรื่องทั้งหมดนะคะ มันไม่ใช่แค่นิยายรักธรรมดา แต่มันเต็มไปด้วยความลับของครอบครัว การหักหลัง
อืม
และคำถามสำคัญที่ว่า ความรักจะก่อตัวขึ้นจากซากปรักหักพังของความแค้นได้จริง ๆ หรือเปล่า
เอาล่ะครับ มาเริ่มที่จุดเปิดเรื่องกันเลย ฉากแรกคือรับขวัญบุกไปหามังกร
ที่โรงแรมหรูที่ชะอำเลยนะคะ
ใช่ครับ และเธอก็บอกความจริงที่เก็บไว้มานานว่า ก้ามปู ลูกชายวัยสี่ขวบของเธอกำลังป่วย
ป่วยเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวค่ะ
แล้วก็ต้องการการปลูกถ่ายไขกระดูกจากพ่อผู้ให้กำเนิดอย่างเขาโดยด่วนที่สุด
ซึ่งภาพของมังกรที่นิยายนำเสนอในตอนแรกเนี่ย ไม่ใช่พระเอกในอุดมคติเลยนะคะ เขาถูกเรียกว่าเป็นมังกรเดียวดาย
มังกรเดียวดาย
ใช่ค่ะ ที่ถูกตัดออกจากตระกูลไปเมื่อ ห้า ปีก่อน พอเจอรับขวัญปุ๊บ ปฏิกิริยาแรกของเขาก็คือความเย็นชา
ไม่เชื่อเลย
ไม่เชื่อแล้วก็มองทุกอย่างในแง่ร้ายที่สุด จึงก็พูดประโยคที่แบบทำร้ายจิตใจมากว่า เดี๋ยวนี้ผู้หญิงเขายังใช้มุกนี้จับผู้ชายอีกหรือวะ
โอ้โห เดี๋ยวนะครับ ผมสงสัยนิดนึง ทำไมตัวละครอย่างมังกรถึงได้ดูโกรธแค้นรับขวัญขนาดนั้นในตอนแรก
อืม
ทั้งที่เรื่องมันก็ผ่านมา ห้า ปีแล้ว มันดูเป็นปฏิกิริยาที่รุนแรงเกินกว่าแค่ความไม่เชื่อไปหน่อยไหมครับ เหมือนมีอะไรฝังใจอยู่
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ และนั่นคือปมหลักของเรื่องเลย
อ๋อ
ความโกรธของเขาไม่ใช่แค่เพราะไม่เชื่อว่ามีลูก แต่มันมาจากความรู้สึกว่าถูกหักหลัง
ถูกหักหลัง
ใช่ค่ะ ถูกหักหลังจากผู้หญิงคนนี้เมื่อ ห้า ปีก่อน ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ชีวิตเขาพังทลายจนต้องระเหตุออกจากบ้านไปเลย
เข้าใจแล้ว
ดังนั้นการกลับมาของเธอในสายตาเขาตอนแรก มันเลยเหมือนการกลับมาตอกย้ำบาดแผลเดิมค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ และความเจ็บปวดที่ว่านั่นก็เลยนำไปสู่ข้อเสนอสุดโหดสินะครับ ที่บอกว่า
เลิกกับมัน
ใช่ เลิกกับมัน สามีปัจจุบัน แล้วมาอยู่กับผม สาม เดือน เป็นของผมทั้งร่างกายและวิญญาณ
พร้อมกับสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรด้วย
คือมันไม่ใช่แค่การช่วยเหลือ แต่เป็นการแก้แค้นชัด
ถูกต้องค่ะพล็อตแบบนี้ที่เราเรียกว่ารักตามสัญญาหรือ contract marriage เนี่ย เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากในนิยาย
ๆ ครับ
เพราะมันบังคับให้ตัวละครที่อาจจะเกลียดกัน ต้องมาอยู่ในพื้นที่เดียวกันตลอดเวลา มันสร้างสถานการณ์บีบคั้นที่สมบูรณ์แบบ
อ่าฮะ
เพื่อเร่งให้ความรู้สึกที่แท้จริงเผยออกมา ไม่ว่าจะเป็นความเกลียดชังหรือเออความรักที่ซ่อนอยู่ลึกๆก็ตาม มันเป็นเหมือนห้องทดลองทางความรู้สึกของตัวละครเลยค่ะ
แต่นิยายเรื่องนี้มันซับซ้อนไปอีกขั้น เพราะสามีที่รับขวัญต้องไปหย่าด้วย ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน
ค่ะ
แต่เป็นสิงหา พี่ชายฝาแฝดของมังกรเอง
ใช่ค่ะ
ตรงนี้แหละครับที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้มันมีอะไรมากกว่าที่คิด
ใช่เลยค่ะ และนี่คือจุดพลิกผันที่เปลี่ยนทุกอย่างเลย เรื่องราวค่อยๆ เฉลยว่าเหตุการณ์เมื่อ ห้า ปีก่อนที่ทำให้มังกรถูกไล่ออกจากบ้าน
ครับ
แท้จริงแล้วเขาไม่ใช่คนผิดแต่เป็นเหยื่อ
เป็นเหยื่อ หมายความว่ายังไงครับ สิงหาวางแผนพี่น้องตัวเองเนี่ยนะ
เรื่องมันเศร้ามากค่ะ คือสิงหาสารภาพความจริงทั้งหมดตอนที่ตัวเองป่วยหนักใกล้ตาย
อืม
ว่าจริง ๆ แล้วเขาเป็นเกย์และไม่ได้ต้องการแต่งงานกับผู้หญิง แต่ด้วยแรงกดดันจากครอบครัว แล้วก็กลัวว่ามรดกจะตกไปอยู่ที่มังกร
อือหือ
เขาก็เลยสร้างสถานการณ์ให้ทุกคนเข้าใจผิด ว่ามังกรมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับรับขวัญ จนมังกรถูกขับไล่ออกมาจากตระกูลไป
โอ้ นั่นทำให้การกระทำที่ดูโหดร้ายของมังกรในตอนแรกมีที่มาที่ไปขึ้นมาทันทีเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ
มันไม่ใช่แค่ความใจร้ายที่ไม่มีเหตุผล แต่เป็นความเจ็บปวดจากการถูกคนที่ไว้ใจที่สุดหักหลัง
จริงค่ะ
ซึ่งมันเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อตัวละครนี้ไปโดยสิ้นเชิงเลย จากตัวร้ายกลายเป็นเหยื่อที่น่าสงสารมาก
ถูกต้องค่ะ และคำสารภาพที่สำคัญที่สุดของสิงหาก็คือ เด็กคนนั้นเป็นลูกของนาย เพราะฉันไม่เคยนอนกับขวัญ
อืม
ประโยคนี้มันปลดล็อกทุกอย่าง มันยืนยันว่าก้ามปูคือลูกชายแท้ๆของมังกร
และคืนนั้นมันเป็นอุบัติเหตุจริง
ใช่ค่ะ การเปิดเผยความจริงตรงนี้แหละค่ะ คือหัวใจของเรื่อง มันเปลี่ยนสถานะของตัวละครทุกคนทันที
ๆ พอความจริงเปิดเผย แล้วมังกรก็ยอมบริจาคไขกระดูกให้ลูกชายแล้ว ความสัมพันธ์ของเขากับรับขวัญนี่ มันเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนครับ
ค่ะ จากสัญญาที่เหมือนนรกกลายเป็นอะไรต่อ
มันไม่ได้เปลี่ยนแบบหน้ามือเป็นหลังมือในทันทีนะครับ
อ๋อ
และนั่นคือสิ่งที่ทำให้นิยายเรื่องนี้น่าสนใจ มันคือการเปลี่ยนแปลงที่ค่อยเป็นค่อยไป เราจะเห็นท่าทีของมังกรที่อ่อนลง
ค่ะ ผ่านการกระทำเล็กๆ น้อยๆ ที่ขัดกับบุคลิกเย็นชาของเขา อย่างเช่น มีฉากหนึ่งที่เขาซื้อเค้กวันวาเลนไทน์มาให้
อืม
บนหน้าเค้กก็เขียนแค่ Happy Valentine ทื่อๆ ตรงๆ เลยค่ะ
อารมณ์แบบคนปากแข็งที่แสดงความรู้สึกไม่เก่งสินะครับ พูดหวานๆไม่เป็นก็แสดงออกผ่านการกระทำแทน
ใช่เลยค่ะ
แล้วความสัมพันธ์ทางกายที่เริ่มต้นแบบไม่เต็มใจล่ะครับ มันพัฒนาไปบ้างไหม
พัฒนาไปมากเลยค่ะ จากจูบแรกที่เขาถึงกับพูดว่า เป็นจูบที่แย่ที่สุดเท่าที่เคยทำมา
โห แรงมาก
ใช่ค่ะ ซึ่งมันสะท้อนความโกรธของเขาในตอนนั้น มันค่อยๆ เปลี่ยนไปเป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง และมีความปรารถนาต่อกันจริงๆ
ครับ
มีฉากหนึ่งที่น่าสนใจมากคือตอนที่เขาสอนให้รับขวัญลองเป็นฝ่ายเริ่มต้น หรือเป็นฝ่ายรุกบ้าง
อ๋อ
ซึ่งมันบอกเป็นในว่าเขาไม่ได้ต้องการแค่ร่างกายของเธอ เพื่อสนองความต้องการของตัวเองอีกต่อไปแล้ว
แต่เขาเริ่มต้องการความสัมพันธ์ที่
เท่าเทียมกัน
เทียมและมีการตอบสนองซึ่งกันและกัน
ถูกต้องค่ะ
จากคนที่ออกคำสั่ง บังคับทุกอย่าง กลายมาเป็นคนที่แคร์ความรู้สึกของอีกฝ่ายมากขึ้น
อืม การเปลี่ยนแปลงนี้มันน่าทึ่งนะคะ เราได้เห็นเขาดูแลค่าใช้จ่ายทั้งหมด จัดหาคอนโดใกล้โรงพยาบาลให้เพื่อความสะดวกของแม่กับลูก
ใช่ครับ
ไปจนถึงการเปลี่ยนจากคำสั่งเป็นการขอร้องอย่างประโยคที่ว่า คืนนี้ผมนอนที่นี่ได้ไหม
มันต่างกันมาก
มันคนละคนกับมังกรในตอนแรกเลย
เสน่ห์ของพล็อตแบบนี้มันอยู่ที่การสำรวจจิตใจตัวละครนี่แหละครับ
มังกรไม่ได้เปลี่ยนจากคนร้ายเป็นคนดีในชั่วข้ามคืน แต่การมีอยู่ของลูกชายเป็นเหมือนกระจกสะท้อน ให้เขาเห็นด้านที่ตัวเองไม่เคยยอมรับ
อืม
มันมันไม่ใช่แค่ความรักโรแมนติก แต่เป็นเรื่องของการค้นพบตัวตนผ่านการเป็นพ่อ ซึ่งเป็นแก่นที่ลึกซึ้งกว่านิยายรักทั่วไปอะค่ะ
จริงด้วย
เขาได้เรียนรู้ที่จะอ่อนโยนและเปราะบางเป็นครั้งแรกในชีวิตก็เพราะเด็กคนนี้
พอทุกอย่างเริ่มลงตัว ความสำคัญของมังกรกับรับขวัญก็ดูเหมือนจะมีความหวังใช่ไหมครับ
แต
แต่
่
ตามสูตรของนิยายดราม่าเลย ความสุขมักจะอยู่ได้ไม่นาน
<laughs> ใช่ค่ะ ต้องมีบททดสอบเข้ามา
ซึ่งในเรื่องนี้ก็มาในรูปแบบของผู้ชายที่ชื่อมาร์ค
ใช่แล้วค่ะ มาร์คคือเพื่อนเก่าที่สนิทมากของรับขวัญจากอเมริกา
โปรไฟล์ดีด้วยใช่ไหมครับ
โอ้โห เพียบพร้อมทุกอย่างค่ะ ทั้งหน้าตาฐานะ และที่สำคัญที่สุดคือ เขาคือประตูสู่ชีวิตใหม่ของรับขวัญ
อืม
เขาสามารถพาเธอกับลูกกลับไปเริ่มต้นใหม่ที่อเมริกาได้ทันที ซึ่งเป็นทางออกที่ดูเหมือนจะง่ายและดีกว่าการต้องมาทนอยู่กับผู้ชายที่มีอดีตอันเจ็บปวดร่วมกันอย่างมังกร
อาการห่วงก้างของพระเอกนี่เป็นอะไรที่คลาสสิกจริง ๆ นะครับ
ค่ะ
คือก่อนหน้านี้ทำเป็นไม่สนใจ พอมีคู่แข่งโผล่เข้ามาเท่านั้นแหละ แสดงความเป็นเจ้าของทันที เป็นพล็อตที่เห็นที่ไรก็ยังสนุกทุกที
ถูกต้องเลยค่ะ การปรากฏตัวของมาร์คเป็นเหมือนตัวเร่งปฏิกิริยาชั้นดีเลย
ครับ
มันทำให้มังกรต้องเผชิญหน้ากับความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเอง เขาไม่พอใจอย่างรุนแรงที่เห็นรับขวัญยิ้มและหัวเราะอย่างเป็นธรรมชาติกับมาร์ค
ซึ่งเป็นสิ่งที่เธอแทบไม่เคยทำกับเขาเลย
ใช่ค่ะ แล้วมาร์คเองก็ดูเหมือนจะอ่านเกมออก เขาจงใจยั่วโมโหมังกรอยู่ตลอดเวลา ทำให้สถานการณ์มันตึงเครียดขึ้นเรื่อย
จนมันมาระเบิดในตอนที่มังกรพูดกับรับขวัญว่า คุณอยากจบ แต่ผมยังไม่จบ โอเคไหม
ๆ โห ประโยคนี้
ประโยคนี้มันทรงพลังมากนะครับ มันเป็นการประกาศชัดเจนเลยว่า เรื่องระหว่างพวกเขา มันเกินเลยคำว่าสัญญาไปไกลแล้ว
ใช่ค่ะ ตอนนี้มันเป็นเรื่องของหัวใจล้วนๆ เขาไม่ยอมปล่อยเผลอไปง่ายๆอีกแล้ว
และอีกอย่างที่น่าสนใจนะครับ คือโลกของนิยายเรื่องนี้มันไม่ได้จบแค่เล่มเดียว
อ๋อ มีอีกเหรอครับ
เหมือนว่าผู้เขียนสร้างจักรวาลของตัวเองขึ้นมาเลย เพราะมังกรยังมีแก๊งเพื่อนอีกสี่คน คือพัด เอกตะวัน กังหัน และทัก
อืม
ซึ่งแต่ละคนก็มีเรื่องราวของตัวเองในเล่มอื่น ๆ มันทำให้เรื่องราวดูกว้าง และมีมิติมากขึ้น ผู้อ่านจะได้เห็นมิตรภาพของกลุ่มเพื่อนที่คอยช่วยเหลือกัน ซึ่งก็เป็นอีกเสน่ห์หนึ่งของซีรีส์ชุดนี้ครับ
สรุปแล้วพันธะหัวใจมังกรก็เป็นนิยายที่มีครบทุกรสชาติจริง ๆ นะครับ
ครบรสมากค่ะ
มีทั้งดราม่าครอบครัวที่เข้มข้น การหักหลัง ปมปริศนาที่ค่อยๆ คลี่คลาย และที่สำคัญคือพัฒนาการความรักที่ค่อยๆ ก่อตัวขึ้น ท่ามกลางอุปสรรคและความเจ็บปวด
มีอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ คือผู้เขียนให้คำนิยามเรื่องนี้ว่ามีกลิ่นอาย boy love ที่มีสาระ
โอ้ย
ซึ่งอาจจะทำให้บางคนสงสัยว่ามันเป็นไปได้อย่างไร ในเมื่อคู่หลักเป็นชายหญิง อ๋อ
แต่มาจากตัวละครสิงหา พี่ชายฝาแฝดซึ่งเป็นเกย์ การตัดสินใจที่เกิดจากแรงกดดันเรื่องเพศสภาพของเขา คือสิ่งที่ขับเคลื่อนเรื่องราวทั้งหมด
เข้าใจแล้ว
มันเลยเป็นการนำเสนอประเด็นเรื่องเพศสภาพ และความรักที่หลากหลายมิติเข้ามาในโครงเรื่องโรแมนติกแบบดั้งเดิม ซึ่งทำให้เรื่องมันมีชั้นเชิงและลึกซึ้งไปกว่าแค่เรื่องของคนสองคนค่ะ
อืม
มันพูดถึงความรักในหลายรูปแบบจริง ๆ
ฟังแล้วน่าติดตามมาก ๆ ครับสำหรับใครที่ชอบเรื่องราวแนวพระเอกร้ายแต่รักจริง มีปมดราม่าให้ลุ้น และอยากเห็นพัฒนาการของตัวละครที่สมเหตุสมผล เรื่องนี้ก็น่าจะเป็นอีกเรื่องที่ถูกใจแน่นอนครับ
ค่ะ
สามารถไปติดตามอ่านกันต่อได้ที่ mebmarket ดอท คอม นะครับ ชื่อนักเขียนคือปวิรดา ที่อ่านว่าปวิรดาครับผม
และก่อนจะจากกันไปเราอยากจะทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามที่น่าขบคิดนะคะว่า
ครับ
เมื่อความสัมพันธ์เริ่มต้นจากเงื่อนไขและคำโกหก มันจะสามารถกลายเป็นความรักที่แท้จริงและมั่นคงได้หรือไม่
อืม
และถ้าเป็นเช่นนั้น ความรักนั้นต้องแลกมาด้วยการให้อภัยและก้าวข้ามบาดแผลในอดีตมากแค่ไหน บางทีคำตอบทั้งหมดอาจจะรออยู่ในหน้าสุดท้ายของนิยายเล่มนี้ค่ะ